ปัจจัยแรกในวันนี้ที่จะพาคุณผู้ชมไปติดตามกันนะคะว่าด้วยเรื่องของการดำเนินนโยบายทางการเงินของธนาคารกลางรัสเซียค่ะโดยล่าสุดทางธนาคารกลางของรัสเซียนะคะตัดสินใจปรับลดอัตราดอกเบี้ยลงร้อยละ 3ค่ะหลังจากสถานการณ์เงินเฟ้อภายในประเทศนะคะเริ่มมีท่าทีผ่อนคลายลงธนาคารกลางรัสเซียมีมติลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายลงสู่ร้อยละ3อีกร้อยละ3นะคะสู่ระดับร้อยละ 11ซึ่งเขาจัดการประชุมนัดพิเศษขึ้นเมื่อวานนี้โดยระบุรายละเอียดว่ามีโอกาสที่จะลดอัตราดอกเบี้ยเพิ่มเติมอีกเพราะว่าตอนนี้เงินเฟ้อชะลอตัวลงจากที่เคยขึ้นไปแตะระดับสูงสุดในรอบกว่า 20 ปีการประชุมนัดพิเศษของธนาคารกลางรัสเซียมีขึ้นหลังจากเพิ่งจะลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายลงสู่ร้อยละ 14 เมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมาซึ่งก็เกิดขึ้นในช่วงเวลาไม่กี่สัปดาห์หลังจากตัดสินใจขึ้นอัตราดอกเบี้ยแบบฉุกเฉินไปสู่ร้อยละ 20 นะคะหากจำกันได้ก็คือในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ ทำให้จนถึงตอนนี้ธนาคารกลางรัสเซียมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายรวมแล้วทั้งสิ้นร้อยละ 9 พร้อมกับระบุด้วยว่ารัสเซียเองพร้อมจะเปิดกว้างต่อความเป็นไปได้ในการลดอัตราดอกเบี้ยสำหรับการประชุมนัดถัดๆไปซึ่งทางธนาคารกลางรัสเซียระบุในแถลงการณ์นะคะว่าที่ผ่านมาแรงกดดันเงินเฟ้อเริ่มจะลดน้อยลงตามกลไกของอัตราแลกเปลี่ยนสกุลเงินรูเบิลอีกทั้งยังเป็นผลจากการลดลงอย่างชัดเจนของการคาดการณ์เงินเฟ้อจากภาคครัวเรือนแล้วก็ธุรกิจด้วยส่วนปัจจัยภายนอกที่ส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจรัสเซียนะคะก็ยังมีหลายเรื่องที่ท้าทายอยู่แต่ตอนนี้ความเสี่ยงด้านเสถียรภาพทางการเงินเริ่มจะลดน้อยลงแล้วค่ะซึ่งก็เปิดโอกาสไปสู่การผ่อนปลนมาตรการการควบคุมเงินทุนบางส่วนด้วยค่ะ ไปดูกันต่อที่ภาพใหญ่ของเศรษฐกิจโลกกันบ้างนะคะคุณผู้ชมถ้าฟังจากมุมมองของประธานธนาคารโลกเนี่ยอาจจะเห็นได้ว่าตอนนี้มันคงเป็นเรื่องที่จะยากค่ะที่เราจะหลีกเลี่ยงกับภาวะที่เศรษฐกิจโลกจะเผชิญกับสถานการณ์ที่เรียกว่าเศรษฐกิจถดถอยเพราะว่าทางเดวิดมัลพาสนะคะซึ่งเป็นประธานธนาคารกลางโลกมีรายละเอียดแล้วก็มุมมองบอกว่าตอนนี้เนี่ยเรื่องสงครามระหว่างรัสเซียกับยูเครนผลกระทบที่เกิดขึ้นจากราคาอาหารและพลังงานการขาดแคลนปุ๋ยเป็นปัจจัยที่กระตุ้นให้เกิดภาวะเศรษฐกิจถดถอยทั่วโลกซึ่งคุณมัลพาสเขาชี้ให้เราเห็นถึงเศรษฐกิจของเยอรมนีนะคะซึ่งมีขนาดเศรษฐกิจใหญ่เป็นอันดับที่ 4 ของโลกชะลอตัวลงอย่างมากเป็นเพราะว่าราคาพลังงานที่พุ่งสูงขึ้นพร้อมกับระบุด้วยว่าการผลิตปุ๋ยที่ลดลงอาจจะยิ่งซ้ำเติมภาวะเศรษฐกิจของประเทศอื่นๆให้แย่ลงไปอีกและเมื่อไปพิจารณาจากผลิตภัณฑ์มวลรวมภายในประเทศทั่วโลกหรือ global GDP ก็ถือเป็นเรื่องยากที่จะหลีกเลี่ยงกับภาวะเศรษฐกิจถดถอยเพราะลำพังราคาน้ำมันที่เพิ่มสูงขึ้นก็เป็นเท่าตัวแล้วนะคะก็เป็นปัจจัยที่น่าจะกระตุ้นทำให้เกิดภาวะดังกล่าวได้นอกจากนั้นประธานธนาคารโลกยังให้ความเห็นต่อแนวโน้มของเศรษฐกิจยูเครนแล้วก็รัสเซียว่าน่าจะหดตัวลงอย่างมากในขณะที่เศรษฐกิจยุโรปจีนแล้วก็สหรัฐก็จะชะลอตัวลงเช่นเดียวกัน ส่วนเศรษฐกิจของประเทศกำลังพัฒนาตอนนี้ก็ได้รับผลกระทบอย่างหนักค่ะจากเรื่องของการขาดแคลนปุ๋ยอาหารแล้วก็พลังงานรวมไปถึงการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจที่น่าจะชะลอตัวลงค่อนข้างรุนแรงของจีนด้วยซึ่งก็เกิดจากการแพร่ระบาดของโควิด -19 ภาวะเงินเฟ้อวิกฤตด้านอสังหาริมทรัพย์ที่จีนกำลังเผชิญอยู่ซึ่งเมื่อเดือนที่แล้วนะคะทางธนาคารโลกเพิ่งจะปรับลดคาดการณ์การเติบโตของเศรษฐกิจโลกในปีนี้ลงมาเหลือร้อยละ 3.2 จากเดิมคาดการณ์ว่าจะโตร้อยละ 4.1 อันเนื่องมาจากผลกระทบจากสงครามระหว่างรัสเซียแล้วก็ยูเครนนั่นเองค่ะ พูดถึงเรื่องของความกังวลต่อเศรษฐกิจจีนแล้วก็มีข้อมูลเพิ่มเติมมาฝากกันด้วยนะคะคุณผู้ชมตั้งแต่ต้นปีจนถึงปัจจุบันเราจะเห็นได้ว่าวานิชธนกิจรายใหญ่ของโลกหลายแห่งปรับลดคาดการณ์การเติบโตของเศรษฐกิจจีนในปีนี้แล้วก็ปีหน้าลงอย่างรายล่าสุดนะคะทั้ง UBS แล้วก็ JP Morgan ออกมาปรับลดประมาณการการเติบโตของเศรษฐกิจจีนในปีนี้ลงอีกกลายเป็นว่าเศรษฐกิจจีนอาจจะเติบโตได้ไม่ถึงร้อยละ 4 ด้วยซ้ำนะคะซึ่งจีนก็เผชิญกับแรงกดดันทั้งจากปัจจัยภายนอกแล้วก็จากปัจจัยภายในด้วยซึ่งทาง UBS และ JP Morgan เนี่ยเขาตัดสินใจปรับลดประมาณการการขยายตัวของผลิตภัณฑ์มวลรวมภายในประเทศหรือ GDP สำหรับปี 2565 ของจีนเป็นการปรับครั้งที่ 3 แล้วค่ะโดยขยับลงเป็นเติบโตไม่ถึงร้อยละ 4 นะคะต่ำกว่าตัวเลขเป้าหมายที่ทางการจีนตั้งเอาไว้ที่ร้อยละ 5.5 สาเหตุที่ต้องปรับลงก็เป็นเพราะว่าความเสียหายจากการบังคับใช้มาตรการควบคุมโควิด -19 อย่างต่อเนื่องทาง UBS ปรับลดประมาณการ GDP ลงเหลือร้อยละ 3 จากเดิมมองไว้ร้อยละ 4.2 ส่วน JP Morgan หั่นคาดการณ์การเติบโตเหลือร้อยละ 3.7 จากเดิมมองเอาไว้ที่ร้อยละ 4.3 ค่ะ คุณวังเทาเป็นนักเศรษฐศาสตร์ของ UBS แล้วก็ทีมงานนะคะระบุในรายงานเลยบอกว่าการผ่อนคลายมาตรการควบคุมโควิด -19 มีแนวโน้มที่อาจจะดูไม่รวดเร็วเหมือนในปี 2563 เพราะว่าลักษณะการแพร่ระบาดของไวรัสสายพันธุ์โอมิครอนมาตรการการควบคุมที่ยืดเยื้อแล้วก็แผนการหลังยกเลิกนโยบายโควิด -19 ในปัจจุบันของจีนยังไม่มีความชัดเจนมีแนวโน้มที่จะบั่นทอนความเชื่อมั่นของผู้ประกอบการผู้บริโภคแล้วก็บั่นทอนอุปสงค์ในระยะต่อไปด้วยนี่ก็เลยเป็นที่มาของการปรับลดคาดการณ์เศรษฐกิจจีนลงนั่นเองค่ะ ไปดูกันต่อที่บรรยากาศการลงทุนในตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกาแล้วก็ฝั่งยุโรปนะคะคุณผู้ชมแม้ว่าถ้าดูจากปัจจัยแล้วส่วนใหญ่จะเป็นปัจจัยที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นักแต่ตลาดหุ้นเมื่อคืนที่ผ่านมากลับปรับตัวบวกได้ค่ะเป็นเพราะว่าตลาดยังคงตอบรับกับอานิสงส์หรือความคาดหวังในเชิงบวกต่อการดำเนินนโยบายของธนาคารกลางสหรัฐหลังจากมีการเปิดเผยรายงานการประชุมออกมาล่าสุดที่ไม่ได้ระบุถึงการเร่งขึ้นดอกเบี้ยนะคะบวกกับมีประเด็นบวกเฉพาะตัวอย่างตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ยก็ได้อานิสงส์จากการประกาศผลประกอบการด้วยอย่างห้างสรรพสินค้ารายใหญ่ของสหรัฐที่ชื่อว่า Macy's ค่ะเปิดเผยกำไรต่อหุ้น ในไตรมาสที่ 1 ที่ผ่านมาสูงกว่าตัวเลขคาดการณ์ที่นักวิเคราะห์คาดการณ์ไว้นะคะก็เลยหนุนหุ้นกลุ่มค้าปลีกปรับตัวขึ้นอย่างแข็งแกร่งกลุ่มเทคโนโลยีก็มีแรงซื้อกลุ่มธนาคารก็มีแรงซื้อกลับนะคะเป็นผลที่ทำให้ทั้ง3กระดานหลักของตลาดหุ้นสหรัฐปรับตัวบวกได้ดาวโจนส์ค่ะพุ่งขึ้นมาถึง500จุดเลยทีเดียวบวกไปร้อยละ 1.61 NASDAQ ปิดบวกร้อยละ 2.68 ส่วน S&P 500 เมื่อคืนนี้บวกไปร้อยละ 1.99 ค่ะ ตลาดหุ้นยุโรปนะคะบวกได้ทั้ง3กระดานเช่นเดียวกันค่ะหุ้นกลุ่มค้าปลีกมาแรงนะคะเมื่อคืนที่ผ่านมาปรับตัวเพิ่มขึ้นค่ะหลังจากอังกฤษเปิดเผยแผนกระตุ้นเศรษฐกิจครั้งใหม่ด้วยวงเงิน 15,000 ล้านปอนด์ในการสนับสนุนภาคครัวเรือนนะคะซึ่งตลาดคาดหวังว่าจากการสนับสนุนเงินในรอบนี้น่าจะช่วยกระตุ้นให้ผู้บริโภคยังคงใช้จ่ายต่อไปนะคะนี่ก็เป็นปัจจัยที่ส่งผลบวกต่อตลาดหุ้นฝั่งยุโรปฟุตซี่ร้อยของอังกฤษบวกไปร้อยละ 0.56 CAC 40 ตลาดหุ้นฝรั่งเศสบวกไปร้อยละ 1.78 ส่วน DAX ของเยอรมนีเมื่อวานนี้ปิดบวกร้อยละ 1.59 ค่ะ มาดูราคาน้ำมันกันหน่อยนะคะคุณผู้ชมปิดบวกได้เป็นวันทำการที่2ติดต่อกันค่ะมีประเด็นที่ส่งผลบวกต่อราคาน้ำมันนะคะก็คือความต้องการใช้น้ำมันในสหรัฐที่มีแนวโน้มจะเพิ่มสูงขึ้นในช่วงวันหยุด Memorial Day นะคะซึ่งปกติแล้วฤดูกาลนี้จะเป็นช่วงเวลาที่ชาวอเมริกันเขาจะขับรถท่องเที่ยวค่ะก็เลยเป็นที่มาของการคาดการณ์ว่าคนอเมริกันน่าจะใช้น้ำมันเพิ่มขึ้นบวกกับตอนนี้นะคะมีแรงหนุนจากการคาดการณ์กรณีที่ประธานคณะมนตรียุโรปออกมาแสดงความเชื่อมั่นว่าสมาชิก EU จะสามารถบรรลุข้อตกลงการใช้มาตรการคว่ำบาตรจากรัสเซียเดี๋ยว EU เขาจะประชุมกันอีกรอบ 30-31 พฤษภาคมนี้เพื่อพิจารณาใช้มาตรการดังกล่าวนะคะนี่ก็เลยเป็นปัจจัยที่ส่งผลทำให้ราคาน้ำมันดีดต่อเมื่อคืนที่ผ่านมาสัญญาน้ำมันดิบ WTI ส่งมอบเดือนกรกฎาคมเพิ่มขึ้น 3.76 ดอลลาร์ ปิดที่ 114.9 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลเบรนท์ปิดที่ 117.40 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลส่วนดูไบร่วงลงมาเล็กน้อยค่ะ มาดูทองคำกันหน่อยนะคะเมื่อคืนที่ผ่านมาปรับตัวบวกขึ้นมาได้เล็กน้อยนะคะก็ได้แรงหนุนจากการกลับมาอ่อนค่าของสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐนะคะหลังจากมีการเปิดเผยข้อมูลเศรษฐกิจที่ค่อนข้างย่ำแย่ของสหรัฐนั่นก็คือการที่กระทรวงแรงงานกระทรวงพาณิชย์ของสหรัฐขออภัยค่ะเปิดเผยตัวเลขประมาณการครั้งที่2สำหรับผลิตภัณฑ์มวลรวมภายในประเทศหรือ GDP ไตรมาส 1นะคะซึ่งระบุออกมาแล้วว่า GDP หดตัวลงร้อยละ 1.5 จากเดิมที่รายงานว่าหดตัวลงร้อยละ 1.4 นะคะซึ่งก็เป็นตัวเลขที่ออกมามากกว่าที่นักวิเคราะห์ประเมินด้วยก็เลยทำให้มีแรงซื้อเข้ามาในทองคำค่ะ ดูกันต่อที่บรรยากาศการลงทุนสำหรับตลาดหุ้นไทยนะคะคุณผู้ชมสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ตลาดหุ้นไทยจะว่าไปแล้วภาพรวมเนี่ยก็ถือว่าทรงตัวได้ในแดนบวกนะคะแม้ว่าในระหว่างวันอาจจะเป็นการแกว่งตัวเคลื่อนไหวในกรอบค่อนข้างแคบถามว่าประเด็นอะไรที่ทำให้ตลาดหุ้นไทยเมื่อวานนี้บวกก็ต้องไล่เรียงกันตั้งแต่ปัจจัยจากต่างประเทศนะคะหลังจากมีการเปิดเผยรายงานการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐที่ระบุค่อนข้างชัดเจนต่อเรื่องของการขึ้นดอกเบี้ยไม่น่าจะไต่ไปถึงร้อยละ 0.75 ก็คือน่าจะขึ้นดอกเบี้ยตามที่ตลาดคาดการณ์กันเอาไว้นะคะก็คือร้อยละ 0.5 ในการประชุมเดือนมิถุนายนแล้วก็กรกฎาคมบรรยากาศโดยรวมตลาดหุ้นต่างประเทศก็ผ่อนคลายตลาดบ้านเราก็ผ่อนคลายตามไปด้วยประกอบกับมีแรงเก็งกำไรเข้ามาอย่างต่อเนื่องสำหรับหุ้นในกลุ่มเปิดเมืองที่จะได้อานิสงส์จากมาตรการการผ่อนคลายในเรื่องของการคุมโควิด -19 นะคะก็เลยทำให้ SET Index ปิดยืนเหนือ 1,630 จุดได้เมื่อวานนี้ปิดไป 1,633.73 จุดบวกได้ทั้งสิ้น 8.55 จุดมูลค่าการซื้อขายรวม 61,370 ล้านบาทค่ะ เมื่อวานนี้ปตท.สผ.นะคะมูลค่าการซื้อขายสูงที่สุดมาเป็นอันดับแรกราคาหุ้นบวกขึ้นมาร้อยละ 2.89 ปิดไปที่160 บาทถ้วน BDMS ค่ะราคาย่อตัวลงมาร้อยละ 3.7 CPF นะคะเมื่อวานนี้บวกขึ้นมาเกือบร้อยละ 2 ปิดล่าสุด 26 บาท JMT ขึ้นมาร้อยละ 2.65 ลำดับที่ 5 เป็น AOT นะคะราคาก็พุ่งเข้าใกล้ 70 บาทเข้าไปทุกทีเมื่อวานนี้ขึ้นมาร้อยละ 0.72 ปิดไปที่ 69 บาท 75 สตางค์ค่ะ ไปดูกันต่อที่บรรยากาศการลงทุนของตลาดหุ้นในภูมิภาคเอเชียนะคะเช้าวันศุกร์ส่งท้ายสัปดาห์สัญญาณจะเป็นอย่างไรกันบ้างดูตัวเลขกันเลยค่ะ เอเชียเปิดตลาดมาวันนี้ปรับตัวบวกได้ทั้งหมดเลยนะคะคุณผู้ชมแต่จุดที่น่าสังเกตก็คือหังเสงของฮ่องกงที่ถือว่าบวกแรงสุดเลยนะคะเพราะว่าหังเสงเนี่ยบรรทัดที่2นะคะบวกขึ้นมาร้อยละ3นะคะในช่วงเช้าของการซื้อขายนิเคอิญี่ปุ่นตอนนี้เคลื่อนไหวในแดนบวกอยู่ที่ประมาณร้อยละ 0.63 เซี่ยงไฮ้คอมโพสิตตลาดหุ้นจีนบวกอยู่ร้อยละ 0.72 คอสปีเกาหลีใต้ตอนนี้บวกอยู่ประมาณร้อยละ 0.83 สเตรทไทม์ก็บวกเช่นเดียวกันค่ะร้อยละ 0.58 ค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการ TNN ชั่วโมงทำเงินนะคะ คุณผู้ชมอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ทุกแพลตฟอร์มออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 ค่ะ จะได้ไม่พลาดรายการสดและคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยละค่ะ